สวัสดีอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ Martinelli Army RTG EP 47 ในช่วงเทศกาล Shapeshifter ทีม 2 มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยเพื่อนๆว่าจะมีตัวอะไรมาใหม่บ้างนะ นี่ครับ การิชา 98 เอโต้2เวอร์ชัน stat 96 นะครับ มาซิยาว 97 เดมเบเล่ 97 แฟรงกี้เดยองตำแหน่งกลางรับ 96 อีกนะครับ หลากหลายใบสุดยอดมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าทีม 2 เนี่ยจะเป็นเทศกาลของผมหรือยัง เพราะว่าทีม 1 เนี่ยผมไม่ได้ใครเลยนะ นอกจากไอ้ฟังกอฟสกี้ตัวเดียวเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมพามาดูใน SBC ด้วยเลยนะครับว่ามีอะไรมาใหม่บ้างอัปเดตจาก EP ที่ 46 นะ อันเนี้ยจะมาตั้งแต่วันก่อนแล้วนะครับสำหรับซามูเอลอุมติตี้นะเป็นกองหลัง Shapeshifter เป็นปีกซ้ายนะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้ High Medium ขาซ้ายนะครับ200,000 กว่ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่น่าทำเลยนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือวันจ้ามิลินโควิชซาวินะครับคนนี้น่าจะเป็นพี่ชายของมิลินตัวที่เป็นของลาซิโอนะครับจากผู้รักษาประตู Shapeshifter เป็นกองกลาง แล้วก็เป็นการ์ดพรีเมียม Shapeshifter ด้วยซื้อลงแล้วเคมเต็มเลยส่วนสูงก็6ฟุต8ไม่รู้ดิว่า EA มันจะ fix AI ยังไงนะเพื่อนๆ แต่ว่า stat โหดมากเลยครับ คือเกิน 90 เกือบหมดยกเว้นค่า shooting อ่ะ140,000นะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็มีเดวิดเบคแฮม Team of the Year มานะครับ เป็นการ SBC นะเดวิดเบคแฮมตัว 1.6M นะครับ โคตรแพง <laughs> 84คูณ5นะ นี่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ทำได้อีกนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็ SBC Team of the Season Shapeshifter ทีม1 Player Pick เนี่ย จริงๆ อันเนี้ยมันมาตั้งแต่ตอนที่ 2-3 วันก่อนแล้ว แต่ว่า ID Martinelli Army เนี่ยผมยังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเปิดกันด้วยใน EP นี้นะเพื่อนๆนะน่าลุ้นอยู่นะครับ เพื่อเสริมกำลังไปลุย futchamps กันนะครับ โดยธีมหลักของวันนี้นะเพื่อนๆ ผมก็จะมา grinding เก็บเลเวลต่อนะครับ ในส่วนของ Objective ที่มันมาเพียบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการ Objective Shapeshifter เปเป้เลน่าตัวนี้นะครับเพื่อนๆทำค่อนข้างง่ายนะจากนักเตะลาลิก้าทีมชาติสเปนไปเดี๋ยวก็ได้เองนะครับเล่นใน rank ไปเรื่อยๆ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมก็เป็นสัปดาห์ใหม่ปุ๊บเราก็เก็บเลเวลกันอีก สัปดาห์ที่แล้วผมก็เก็บไปจนเกือบครบแล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็ในส่วนของก็มีอันนี้มาด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็คือการ์ด Shapeshifter Link Holder stat 94 นะครับ คือได้ง่ายมากชนะ 3 เกมทำ8ประตูแล้วก็ assist 6 ลูกนี่ก็จะได้แล้วก็ได้แพ็คด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็คงจะได้ unlock มันออกมาด้วยนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวก็จะไล่เก็บไป EXP เนี่ยก็จะมีเหมือนเดิมเลยนะเหมือนสัปดาห์ที่แล้วในการที่เอานักเตะ Shapeshifter ลงตัวจริง 1 ตัวแล้วเล่น 15 เกมเนี่ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก็ต้องได้อยู่แล้วนะครับจากการเล่นฟุตชง futchamps เนาะเพื่อจะได้ grinding level ต่อ รู้สึกว่าผมขาดอีกแค่ 2,000 EXP เท่านั้นนะ ผมก็น่าจะได้เปิด 84คูณ25 ด้วยนะ ซึ่งเลเวลถึงแน่นอนในวันนี้เลยนี่แหละนะครับ แล้วก็ตรง Shapeshifter 3 ตรงนี้ก็มี XP จากการเล่นต่างๆนานานะครับ มีนักเตะลาลิก้าสักหน่อยเดี๋ยวก็จะผ่านเพลงนะครับ รวมถึงโหมด Cup ก็กลับมาแล้วด้วยนะครับ Shapeshifter Cup นะ ถ้าเกิดทำ group complete เสร็จเนี่ยได้เกนดูซี่มาด้วย ซึ่งเกนดูซี่นี่คือลิงก์เข้มๆกับพวกโจนาธานเขาดิมิทรีปาเยตอะไรพวกนั้นเลยนะ Shapeshifter เป็นกองหลังแถม skill 5 weak 5อีกต่างหากนะครับวิธีการจัดทีมเนี่ยมันต้องมีนักเตะเป็นผู้รักษาประตูลงตัวจริงน้อย 3 ตัว มันทำอะไรของมันก็ไม่รู้ไม่งั้นไม่ผ่านนะแล้วก็ต้องชนะให้ได้ 10 เกมนะครับลายทางเนี่ยก็จะมีแพ็คด้วยวิธีจัดทีมก็จัดง่ายนะครับจัดยังไงก็ได้นะครับเป็นโหมด Max c a m b i l y มีตัว loan ได้ 1 ตัว นะครับเดี๋ยวก็คงจะหาเวลามาลองเล่นดูนะครับมีแพ็คอยู่เหมือนกัน85คูณ3 84คูณ7แล้วก็85คูณ5ก็ตึงอยู่นะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวลองดูโอเคงั้นอย่างแรกที่เราจะทำในวันนี้นะครับผมได้ไปทำ Player Pick มานะครับประมาณ9อัน Player Pick 81บวกนะครับเดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเล่น futchamps หากล้องหาการ์ดมาเปิดอีกทีแล้วกันนะครับป้ายตัวแรกพาติกชิกนะครับแล้วเดี๋ยวไอ้ Player Pick Team of the Season เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันไปหาแพ็คก่อน นะครับหาการ์ดก่อนอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับอันที่3อันที่4เฮเดกี้นะครับอ๋อ Shapeshifter ตัวนึงเด้ come on อาคิมี่นะครับ Shapeshifter เตอร์สเตเก้นะโอยาสบาวนะครับ โอเก้นะครับ <laughs> ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆช่างมันนะครับไปเล่นก่อนดีกว่านะเพื่อนๆจะได้ผ่าน EXP ผ่านเลเวลด้วย quest เต็มเลยนะครับโดยที่ EP นี้ผมจะเล่น FUT Champ Playoff ก่อนนะเล่นไป3เกมเพิ่งได้มา win เดียวเองเหลือ7เกมให้เล่นต้องการ3 win นะครับส่วนหน้าตาทีมก็เหมือนเดิมเลยนะครับความเดิมจาก EP ก่อนที่มีฟังกอฟสกี้กับแบมบ้าเพิ่มเข้ามานะครับตัวอื่นๆก็ยังไม่มีนะหวังว่าจะได้สักตัวหนึ่งจริงๆสัปดาห์ที่แล้วผมคาดหวังกับรูบินฟานเพอร์ซี่กับบูโน่มากเลยนะแต่มันไม่มาสัปดาห์นี้ตัวท็อปก็จะเป็นแบบพวกเดมเบเล่อะไรก็ว่ากันไปไปครับเพื่อนๆเกมแรกของ EP ที่ 47 กูตัวเปาตอเรสนะครับ full สเปน full สเปนมาเลย โอ้โหการ์ดเก่ามากกันนะแต่ละใบของนายนะเพื่อน ไปครับ
Well, thanks, Derek, as always. The scene is set, two good teams,
ผมจะเปิดเลยดีไหมอ่ะแพ็ค84คูณ25
has all the ingredients.
ทำไมเขาไม่เล่นอ่ะเพื่อนๆเขาปล่อยให้ผมเฉยเลยเมื่อกี้ มึงไม่ต้องปล่อยกูชนะได้ไม่ต้องปล่อย ต่อให้ว่างั้นเถอะ สบายโจนาธาน
Like the movement of the strikers. They just now need to take this forward into the second half.
โอ้โหโดนไล่มา 2-1 กับมอริเดนเทส
Sure, can they make something of this? Well, the supporters think it's on.
โจนาธาน 3-1
Wisław Frankowski. Now with David.
มาร์ติเนลลี่ 4-1 นี่ครับ
Renato Sanchez with it now. It's there for him.
5-0 ไม่ใช่ดิ 5-1 มาติเนลลี่
A glut of goals.
โอ้ยิงสวยมากมาตีเอกของซีรีส์ทำงานนะครับ
5-1 it is.
ไปครับ
Bodies forward and the break looks on. Can they take advantage of... And they've got the goal!
6-1
He's found the net!
ออกไหมเพื่อน โอเค วินแรก ไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆ let's go
My name's Derek Ray. I'm delighted to have alongside me
โอเคโอเค
And we're looking at a player who seems to be at the peak of his powers, Heung-min Son. In what way might he...
ฟังกอฟสกี้ 1-0 นะครับ
Way to begin.
สวยงาม
Not standing on ceremony.
Well, he's under pressure now. It's a long time to be on a booking.
Oh, this is looking promising.
ซาบอทา <laughs> วู้โคตรบั่นเลยว่ะซาบอท่านะยิงได้ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย โอ้โหโคตรคม
Good pressure high up the pitch. Opportunity here. And it goes! A three-goal cushion.
จบไม่จบ
He continues his run. Son. And he might be through here. A goal! An exceptional performance there. More to the good now.
<laughs> One passing Wenger ball
Frankowski. Well, doesn't have to do it on his own. Oh, breezing past him.
วู
Not out of the woods yet.
้
So now a corner.
อันกอฟสกี้ตัวจี๊ด
And played short. Now Zambrotta. Gives it a go. No way through. Son.
โอ้โห
Oh, there it is! It's one goal after another.
5-0
Just think it's on.
โอ้ยโดนไล่มาลูกหนึ่ง
Can he make it count?
อ๋อ รู้แล้ว
A goal here!
5-2
Making progress.
โอ้โห ให้เขาไล่มาทำไมเนี่ย 5-3 อีก
Oh, and that challenge carried with it quite the element of risk.
แดงเปล่า แดงเปล่า
Now, what's the referee going to do next?
แดงไม่แดง <laughs> ทบ 1,100
Will it be?
โอ้โห 5-4 สนุกดีจริงๆ
And he's made headway. Really Digging in at the back, but still Son, and a goal! They've
แต่เสียผมอีกอะ
much needed security.
<laughs> 6-4 มาดิ ที่มันไล่ทันก็ตั้มมา
Enjoy high-scoring contests.
ไม่มีทาง
Been wrong in the tackle. Son. A goal! How about that? He's put it away to make it a hat-trick.
7-4 นะครับ
And now passing it through. And he might be in here.
<laughs> ไปให้เขาไล่มาอีกอะ มัวแต่เล่นจบเกม5-7 นะครับ
My name is Derek.
เมย่อง มาคินยอสเดลิกหูสวยมากซีดานฟานเพอร์ซี่ที่ผมอยากได้มากเลยนะเนี่ยเปิดไม่ได้นะครับเป็นตัวเวอร์ชันปีกด้วยโคตรเท่
Now with Lacazette.
ไม่เอาน่ะ 1-0 อย่างรวดเร็วนะครับ
Heung-min Son.
ซอน มันหนีคู่กองหลังสุดโหดคู่นั้นมาได้ยังไง มาคืนย้อนกับเดลิกส์เลยนะ ซอนนี่ speed หนีมาเลยใช่ไหมเพื่อน สุดยอด
So back underway.
นายแม่งของจริงว่ะ
Piece here.
ตามไม่ทันเลยใช่ปะไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนั้นนะสิ ผมก็ไม่คิดเหมือนกัน <laughs> เร็วจริง
Might be a chance here.
มา ดาวิด
The ball. This could square the game.
ไม่เพิ่งจะยิงนำเมื่อกี้เอง
Transpired.
2-2อีก
Could be a
เอ้าอันนั้นนะกินดีใส่ผมเฉยอันนั้นนะ
useful looking ball. And now waiting to pounce. And a goal to re-establish their advantage.
เอาไม่ให้ผมกินดี้หน่อยอุตส่าห์กด เอ๊ที่อย่างนี้มาคัดซีนะ EA ทำไมทำแบบนี้เนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายิงใหม่ก็ได้ อุตส่าห์กดกึกกึกกึกเรียบร้อยแล้วนะไม่มาตัดภาพผมเฉย มาดิ เฮ้ยลืมกิดดี้ขอกิดดี้ โอ้โหไม่เป็นท่านี้ล่ะแต่ก็โอเคอยู่ดี
In command, Stuart, what have you made of their overall performance?
Oh, Derek, can he finish it here?
Oh, fine stop.
เอาจะเคลียร์บอลเคลียร์ไม่ออกโอเค 4-3 นะคะเป็นไงกิดดี้ไปแต่ก็แพ้อยู่ดีเป็น win ที่4แล้วนะก็เท่ากับว่าผมคัดผ่านแล้วเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเกิดผมอยากได้ไอ้แพ็คจาก win ที่5ของ futchamps เนี่ยผมจะต้องเล่นอีก win หนึ่งเดี๋ยวนะอ๋อได้ลิงก์แล้วด้วยนะครับจากชนะ3เกมก็เดี๋ยวเอาไปย่อยนะลิงก์ตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าผมจะถึงเลเวล 20 แล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเปิดเลยแล้วกันนะครับสำหรับเลเวล 20 แล้วเดี๋ยวการ์ดที่ผมได้มาเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันยังไงมันก็ต้องได้โฟลเดอร์ไปเปิดไอ้แพ็คอันนั้นอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ 92 Team of the Season หรือ Shapeshifter Team 1อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปทำมันนั้นเอา คือปัญหาคือโฟลเดอร์มี แต่ว่าไม่มีการ์ด Team of the Season มากกว่าสำหรับการตัดสินใจนี้ก็ง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆสำหรับเลเวล 20 นะก็ต้องเป็นแพ็ค 84 คูณ 25 อยู่แล้วนะครับ เลือกไปเลยนะครับ แพ็คเนี้ยมีเอโต้มีแฟรงกี้เดยองอยู่ เชื่อดิ 84 คูณ 25 ในช่วงเทศกาล Shapeshifter ทีม 2 นะการันตีเรตติ้ง 84 ขึ้นไปทั้งซองเลยนะ อันนี้ต้องมีตัวแจมออกมานะ EA นะ เอาแฟรงกี้เดยองมาให้ผมหน่อย โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเลยครับ 3 2 1 ตัวแรกแองเคิลดีมาเรีย 84 ตัวที่ 2 เดลิกซ์ 85 85 อีกครับจอร์ดี้อัลบา มิลิน 86 อย่างนี้ไม่มีเขียวๆ แน่ ๆ เลยอะลาป๊อก ดีบาร่า ปาเลโฮ เกวินแทบ เจดดี้ เมื่อไหร่มันจะ rate เยอะกว่านี้วะ นาบาส โอบลัก ไม่ oh my god หรือว่ามันซ่อนอยู่ข้างหลัง ข้างหลังหรือเปล่าซานโช เตเลมอง เดียบี้ ดีอาร์ส เอ็นดีดี โอเดกาดเดปาว Come on โอ้โห ทำไมอ่ะ ไม่มีอะไรเลยเหรอ หน้าสุดท้าย โอ้โห oh my god หนักมาก 84คูณ25 บ้านมึงดิเอ เฮ้ย ไม่มีสักตัวเลยอะนะ มึงว่า เดี๋ยวเราเอาการ์ดมาทำอันนี้แล้วกันนะครับสำหรับ 92 Team of the Season No Shape Shifter Team 1 Player Pack นะ โอเค ได้แล้วครับเพื่อนๆ squad แรกนะ 87 rate squad นะ ส่งไปเลยได้แล้วครับเพื่อนๆ 85 rate squad นะ Come on ต้องดีนะเนี้ยแพ็คนี้ก็จะมี Team of the Season นะครับ แล้วก็ Shape Shifter ทีม 1 เท่านั้นนะ การันตีเรตติ้ง 92 ขึ้นไปมีอยู่ 4 อันนะครับเพื่อนๆฮาแลนด์ออกมาหน่อยนะฮาแลนด์ออกมาหน่อยนะเพื่อน ขอร้องแหละ ออกมาหน่อยนะ ตัวแรกนะครับ โอ้โห เยอรมันดอร์ทมุนด์ครับยูเลียนบันโถเอ้ย ตัวที่ 2 ก็ยังเป็นเยอรมันอีกครับ เฮ้ย เอาดีๆ โอ้โห เอาดีๆ ตัวที่ 3 จะช่วยพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่าครับ Team of the Season เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว B ตัว R โอ้โห บูโน่กิมาไรนะครับ ตัวสุดท้ายตัวความหวัง ถ้าไม่ได้ก็เละเทะแล้วนะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ทีมชาติอังกฤษนิวคาสเซิลนะเพื่อนๆเมื่อกี้ผมเห็นแล้วแป๊บๆไม่ โอ้ my god ไม่คุ้มสักนิดเลยครับ เหมือนเอาการ์ดไปเททิ้งอ่ะเพื่อนๆ อ่ะบรูโน่กินอะไรก็กินอะไรวะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีม ตอนนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย 80,000 โอเค เอาการ์ดที่ได้เมื่อกี้นะครับ มาทำไอ้แพ็ค90 บวกบราซิลฝรั่งเศสในเนเธอร์แลนด์ไอคอนอัปเกรดแล้วกัน ไม่รู้ว่าการ์ดจะพอหรือเปล่า แต่ว่าผมเบื่อมันแล้ว ผมหงุดหงิดกับมันแล้ว EA เนี่ย วันนี้เอาให้สุดๆไปเลยเพื่อนๆใน EP นี้นะ เพราะว่า EP หน้าเราต้องลุย futchamps แล้ว ยังไงผมก็ต้องหาตัวอะไรมาช่วยในทีมผมหน่อยเหรอวะ มันจะไม่ได้อะไรเลยก็ให้มันรู้กันไปเหรอวะวันนี้อ่ะไปได้แล้วครับเพื่อนๆ squad ที่ 2 นะ 86 rate squad squad สุดท้ายนะ 85 rate squad นะ สักครั้งหนึ่งเถอะนะ EA ที่มันเข้าข้างผมบ้างอะโชคชะตาเข้าข้างผมบ้างดิ IDRTG อ่ะต้องได้รับพรครั้งใหญ่แล้วนะ กับแพ็ค90 บวกบราซิลฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์ไอคอนอัปเกรดที่มี4เวอร์ชันนะครับ ก็จะมีเวอร์ชัน Prime เวอร์ชัน Team of the Year เวอร์ชัน FUT Birthday แล้วก็เวอร์ชัน Trophy Titan Icon นะครับ The Last Dance แล้วนะครับ Stat Review โอ้ย เปิดมาปุ๊บก็เห็นเลยนะครับ ค่า physical 86 นะเพื่อนๆ ตัวอะไรอ่ะ ค่า stamina 94 นี่น่าจะเป็นกองหลังไหมก็กองกลางไหมอ่ะ โอ้ ค่า defense 86 ตัวอะไรเอ่ย เพื่อนๆ มีใครรู้บ้างครับ ค่า dribbling 81 อย่าบอกนะว่าเป็นตัวแบบพวก โอ้โห ไม่เก่งแน่นอนครับ เป็นเปอร์ตีมาเกเรเล่อะไรพวกนี้แน่ๆเลยอ่ะ passing 85 shooting 84 แล้วก็ค่า pace อะแบ็คขวาคาฟูปะอุ้ย Trophy Titan Icon ด้วย RO โอ้ my god โรเบโตคาร์ลอสเชีย อันนี้ไม่ค่อยดีปะ <laughs> โอ้ my god ไม่เอาโรเบโตคาร์ลอสดิเพื่อน โอ้โห ว่านะค่า pace มันเยอะนึกว่าคาฟูนะ ถ้าคาฟูดีใจนะ แต่คาร์ลอสผมว่าเตโอที่ผมมีอยู่น่าจะเก่งกว่านะครับ ราคาเท่าไหร่อ่ะ 200,000นะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับ Martinelli Army RTG EP 47 ก็ขอจบลงที่ตรงนี้นะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่นะครับ ก็เหงาๆไปเนาะ EP นี้ก็ได้เปิดแพ็คเยอะนะ จริงๆ คอนเทนต์ที่ดีทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเปิดของรางวัลเลเวล 20 ที่เล่นมาตั้งนานกว่าจะได้อะแล้วก็แพ็ค Team of the Season แพ็คไอคอนที่มี 3 ทีมชาติอะขนาดมา scope ตัวลงมาตัดทีมชาติเกลือๆออกไปแล้วผมยังเปิดไม่ได้ตัวดีๆอะตัวดีๆมีเยอะมากกันนะในนั้นอะเอาจริงๆนะครับก็ยังไม่ได้ก็หวังว่า EP หน้าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับ ID Martinelli Army อันนี้หน่อยนะ ทีมก็คืออยู่ที่เดิมเลยนะครับ ถ้าทีมเวลาเปิดได้อะไรเกลือๆแบบนี้แล้วทีมมันอยู่กับที่อ่ะคนอื่นเขาก็จะทำทีมดีขึ้นดีขึ้นมาแล้วเราไปสู้เราก็สู้ไม่ไหว เวลาผมกดเข้าไปเล่นผมเจอเลเอาแดงเจอนู่นเจอนี่ผมซิมเฮนเนี่ยป๊อปเป้แดงผมเวลาผมเปิดแม่งให้บูโน่กินมาไรแล้วเมื่อไหร่ทีมผมจะขยับอ่ะ EA ฮะ ถ้า EA ไม่ให้เลยผมอย่างนั้นเมื่อไหร่ทีมผมจะขยับเขยื้อนนะเพื่อนแบบเลเอาดิบาร่าอยากได้มากเลยนะดิบาร่า TS อ่ะเมื่อไหร่จะได้ก็ไม่รู้นะครับมันไม่ให้มาเนี่ยมีเตโอเนี่ยพร้อมลิงก์เลยนะเนี่ยมีเตโอพร้อมลิงก์เลยนะถ้าได้มาดิบาร่าเนี่ยเดี๋ยวว่าซื้อสมอลลิงอะไรมาลิงก์อีกสักหน่อยก็ได้แหละมันไม่ให้นะครับยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกับการรับชมคลิปนี้นะถ้าชอบก็ขอคนละไลค์ขอคนละ1คอมเมนต์หรือจะเป็นปุ่ม Subscribe ก็ได้นะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ RTG นี้ต่อไปด้วยนะเพราะว่าเนี่ย RTG จริงๆเนี่ยทำยากกว่าทำคลิปปกตินะแต่ว่าหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันแล้วกันนะว่าการทำแบบเนี้ยมันจะคุ้มค่าในการทำให้เพื่อนๆดูหวังว่าจะสนุกกันนะครับสำหรับการรับชมซีรีส์ Martinelli Army นะนี่ก็ผ่านมา 47 EP แล้วเวลาผ่านไปเร็วมากเลยผมเล่นไปประมาณ 3 เดือนกว่าๆนะกับทีมสายฟรี RTG อันนี้ที่มีกฎว่าต้องมีมาร์ตี้ก็ใกล้ถึง EP ที่ 50 แล้วเดี๋ยวพอถึงสัก EP ที่ 50 อ่ะเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวทีมให้ดูแล้วกันเป็นขับทัวร์แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูทั้งหมดเลยว่าไอ้ตัวนี้เล่นเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นขับทัวร์ไปใน EP ที่ 50 แล้วกันลองมาบวกเลขกันดูว่าทีมผมเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่เล่นมาขนาดนี้กับทีมสายฟรีนะเดี๋ยว EP ที่ 50 แล้วกันนะครับเพื่อนๆโอเคไงเดี๋ยวเจอกันอีกทีใน EP 48 แล้วเร็วนี้ได้เลยครับเพื่อนๆสวัสดีครับ